เฮ้ยฮูกบฮูกบอีหลี อุ้ย กบอีหลียายบัวเขียวคอยเห็นฮูกบอยู่นี่ยายบัวเขียว สิตามข่อยมาเฮ็ดหยัง บ่ต้องมาอยู่น้ำข่อยเลย
อ้ายก็มาหาอยู่หากินคือกัน
ก็ไปหาหม่องอื่นติล่ะบ่ต้องมาไกลข่อยเลย
แต่อ้ายอยากอยู่ใกล้เจ้าอยากขอโทษที่เคยเว้าบ่ดีนำเจ้า
อยากอยู่ใกล้ข่อยเป็นบ่ นายหอยตกดาบนายหอยตกดาบมาเว้าดีน้ำข่อย มาขอโทษข่อยอย่าหวังว่าคนอีคำแก้วสิเว้าดีน้ำบ่มีทาง
แล้วเจ้ามักแนวใดล่ะเว้าดีนำก็บ่มักเว้าบ่ดีนำก็บ่มัก
บ่ต้องเฮ็ดให้เมื่อยใจดอกอยู่ห่างๆก็ดีแล้ว
คำแก้วปิงนั่นน่ะอยู่ขาเจ้า
ไอ้เคนข่อยบ่นึกเลยว่าเจ้าสิเป็นคนจังซี่
ไอ้โอ้ยหลีอยู่ขาเจ้าฮือขึ้นไป
อ้ายข่อยย้านดิดิ ใส บ่เห็นมีเลย
ขึ้นไปอีก
อ้ายข่อยย้านดิดิ เฮ้ออ้ายข่อยย้านปิงมาเอาออกซะแม่
ย่านเฮ็ดหยังมันตัวน้อยๆนึงอะ